ครับผมสวัสดีครับ เมื่อนี้ ช่องตู้อี๋นอนนา มาสูบน้ำใส่เขาหน้าปังครับแปลงที่สองครับพี่น้อง แปลงนี้ตู้อีสิ หน้าตู้อีอยู่ ฟังขังนั่นครับ แต่นั่งเรือขาม ลงรถแล้วก็ลงเรือ ขามไปหน้าครับ
ขึ้นรถ ลงเรือ
ขึ้นรถลงเรือหน้าตู้อี เพราะว่า หน้าแปลงที่สอง ติด แม่น้ำครับติดแม่น้ำซุย เป็นนาบุ้งครับ ไปครับไปรุ่นกันพี่น้อง เรือขามฟาก นี่ครับแม่น้ำสายหลักครับ หลายหมู่บ้านหลายตำบลครับแม่น้ำตัวนี้ หลายตำบล หาอยู่หากินกันอยู่กับแม่น้ำตรงนี้แหละครับพี่น้อง ตำบลหาดคำ ตำบลหิงมตำบล วัดธาตุ โอ้หลายตำบลครับ แม่น้ำสายหลักเลยครับตัวนี้ จากน้อยก็เข้าช่วงฤดูหาปลากะปลาอยู่นี่โอ้แต่นายครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง ครับมาถึงแล้วครับพี่น้อง เติมน้ำมันกันครับ มันไปใส่หมด ไปอย่างหัวบ่ น้ำมันมีเกี่ยงถังตัวนี้
น้ำมันหาย
มันหาย อยู่แล้วมัน แปลงนี้ก็ บ่ได้มาโดนแล้วครับแปลงนี้ก็ได้ มื้อนี้ ตู้อีบ่ได้ขายแตงกันเลย มาสูบน้ำใส่เขาครับ ก็ อีโกลีอยู่ในถุนี่
เอาเบิ่งดู มันคือบ่หนี
วันนี้แล้วเราอยู่ในหูนี่ นี่ในหูน้ำทางเราบ่
เออเจ้าเจ้าจะมาทาง
โอ้สายยางก็ขาดขาดพี่น้อง เอาขาดก็บ่เป็นหยังหรอกครับขาดต้องไปก็เงี้ย ก็ลงนี่ละให้หน้าคือเก่า
ขาดตัวบ่ซื้อใหม่
ขาดขาดเชื่อมเหรอ
เอายังสีกเติมอีกอยู่
ครับพี่น้อง ให้นี่น้ำบกกะตัวอีกับว่านเลยบ่ตีบ่หยังเพราะว่าหน้าตัวอีมันเป็นหน้าบุ้งครับ น้ำบกตัวอีกับว่านเลยต่อเขาก็ยังยังอยู่คือเก่าครับนี่ ความแตกครับพี่น้อง ครับ ให้นี่คือกันครับ ให้นี่น้ำบกตัวอีกับสีว่านเลยครับใกล้แล้วละครับ มองเห็นอัน คันแท้แล้วครับอัน ให้นี่ให้ใหญ่ครับให้นี่ อีกจักหน้อยตัวอีกะ บุ้งอันตัวอีกะสิสูบปลาแล้วครับ เนี่ยเอาเครื่องมาตัดหญ้าน้ำพุ่นน่ะ เอ๊ะเขาก็คือดีอยู่นี่ล่ะวางอยู่โอ้ ครับ บางนี้เป็นบุ้งครับเป็นหนอง หนองปลาครับนี่ ตัวนี้สิบ่แม่นไร่นาครับ เพราะว่าติดกับอัน ลำแม่น้ำโขนซุยครับ แต่สามให้บ่ ให้ให้ยาวให้โน้นนี่เด้ ให้โน้นเด้
แล้วให้นอนแล้วบ่ได้เกี่ยวจักปีล่ะ
ใกล้แล้วใกล้จะวิทย์แล้วมันยังลวงอยู่เนี่ย ไทยเดียวกันครับไทยบ้านเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละฝั่ง คนละฝั่งแม่น้ำครับ ไปหากันก็ไม่ได้ดอกคันบ่มีเรือ ของเราก็เริ่มจะตีแล้วครับของเราก็ติด หน้าบงคือกันพี่น้อง คือกันแล้วก็หน้าตัวอีอ่ะ โอ้ครับ
เก็บเอานะ
โอ้ผักกระโดดพี่น้อง
เก็บไม้พันเมียงนะ
พันกุ้งครับ พันปลาแดก ผักกระโดนเกิดอยู่ลำธาร ครับ
งามแท้
งามบ่ ครับสำหรับคลิปนี้ จบแล้วครับ ตู้อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจได้ด้วยครับ สวัสดีครับ